สวัสดีค่ะ มาดูต้นไม้ ยามเช้าสวยๆงามๆกันนะคะ นี่เป็นชายชนค่ะ ชายชนที่ป้ายอย่างสวยเลยนะคะ เนี่ยค่ะ หลอดใหม่ออกมาก็สวยป้ายมาเลยเชียวนะคะ ก็ค่อยๆดูพัฒนาการเข้าไปนะคะ อันนี้เป็นนางไหม ตัวนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนกระถางให้เขานะคะ ก็คิดว่าเดี๋ยว สักระยะนะคะ จะเปลี่ยนกระถางให้เขา มันก็สมควรจะเปลี่ยนแล้วล่ะค่ะ แต่ว่า เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเขายังไม่แข็งแรงดีพอเนาะ เราก็เลยยังไม่มั่นใจที่จะเปลี่ยนให้เขา เนี่ยค่ะ พอเขามีหลอดใหม่มา เขาก็ป้ายแดงมาเชียวนะคะ ส่วนนางสีบุปผา นางสีบุปผาก็แข็งแรงแล้วค่ะ แต่ใบเขาอ่อนหวานดีนะคะ เนี่ย เขาเพิ่งมีแค่สองใบ ยังคิดอยู่ว่าจะเปลี่ยนกระถางเขาเลยไหม เนี่ยค่ะ นางสีบุปผานะคะ เม็ดสีเขาสวยดีค่ะ ตัวนี้ก็เป็นพระพันวษานะคะ ตามที่ได้มา เขาชื่อว่าพระพันวษา ตัวนี้ได้มาในชื่อว่านางวารีนะคะ ก็เดี๋ยวต้องไปดูข้อมูลจากเพื่อนๆพี่ๆที่ทำข้อมูลไว้ในชาแนลนะคะ ว่าเป็นอะไร แต่ตัวนี้ไม่มีชื่อ ตัวนี้นะคะไม่มีชื่อ เป็นลูกไม้นะคะ เป็นลูกไม้แต่ใบเขาแข็งแรงสมบูรณ์ดีมากเลยค่ะ โครงสร้างก็แข็งแรงดีนะคะ ส่วนตัวนี้ชื่อว่ากมลชนกนะคะ ถ้าเพ่งพินิจดูแต่ละใบแต่ละใบของเขานะคะ เราก็จะพบว่า เหมือนลายหินอ่อนเลยค่ะ สวยดีเนาะ เปอะเขียว เปอะเขียว เขียวแก่เขียวอ่อนขาวนะคะ สะดือเป็นสีแดงเข้มนะคะ สวยงามดีค่ะ เนี่ยค่ะ หลอดใหม่แทงมาก็เป็นออกขาวๆนะคะ กมลชนก ตัวนั้นนพเก้าค่ะ ตัวไกลๆนั่นนะคะ นพเก้าตอนนี้ก็แข็งแรงดีแล้วค่ะ นะคะ ตัวนี้ใบเขายังสวยอยู่ก็ยังไม่ได้เขา ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ทิ้งใบนะคะ กัดสีสวยๆมาแล้วนะคะ ตัวนี้เป็นทรัพย์เศรษฐีค่ะ หน้าตาเขาเป็นแบบนี้เลยแหละ แข็งแรงดีแล้วค่ะ นะคะ ก็ชื่นชมไปประมาณนี้นะคะ อย่างน้อยที่สุดก็ได้ดูพัฒนาการของเขา ในแต่ละเช้าของแต่ละวัน นี่ก็รัตนสิน นี่หลอดใหม่แทงมาเป็นแบบนี้นะคะ ทรงใบของรัตนสินเป็นแบบนี้นะคะ นี่ลูกไม้เช่นกันค่ะ เดี๋ยวค่อยดูอีกทีอีกทีนะคะ นี่ชื่อว่าวังทองค่ะ วังทองก็กระดูกดำสะดือเป็นสีน้ำตาลดำนะคะ รอเขาแข็งแรงอีกนิดเนาะ นี่ชื่อว่าลูกไม้เรนูนะคะ ตัวนี้ชื่อว่าเพชรเจ็ดสี เพชรเจ็ดสีค่ะ ตัวนี้เอาทศกัณฐ์ทั้งสองต้นนะคะ ทั้งสองกอเนาะ มาอยู่ด้วยกันละ ก็ทศกัณฐ์จริงๆละค่ะเนาะ ก็ดูไปค่ะ อันนี้เขาบอกว่าชื่อว่ารวยล้นฟ้า เราก็ไม่รู้ว่าใช่ไหม เดี๋ยวต้องดูหาข้อมูลอีกทีว่า รวยล้นฟ้าต้นเล็ก เขาเป็นแบบไหนนะคะ อันนี้ไก่ราชาวดี นี่ค่ะ ไก่ราชาวดี อันนี้แดงวัวนะคะ นี่แดงวัว ก็ดูไปค่ะ หงฟ้า จุดสีชมพูสวยเชียวค่ะ นี่เศรษฐีสุพรรณนะคะ หลอดใหม่ แสดงหน้าตาออกมาแล้ว เนี่ยค่ะ เขาคลี่ใบแล้วเนาะ กัดชมพูมาเลยค่ะ สวยงามค่ะ นี่ก็หลวงราชเสน่หานะคะ แล้วก็นี่มิ่งมงคลค่ะ นี่ไก่แก้วตัวงามค่ะ แล้วก็ปราสาททองค่ะ ตัวนี้ชื่อพญาพันวัง ใบเขาผิวสวยเชียวค่ะ พระยาพันวังนะคะ เนี่ยค่ะ พระยาพันวัง ขอบพระคุณทุกการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ